นะคะคือเชียร์ได้ทานได้อะไรแล้วเนี่ยได้ทดสอบสูตรเนี่ยก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยในช่วงนั้นแต่ว่าน้ำหนักมันลดลง
ครับ อ่า
แล้วคือรูปร่างมันกระชับขึ้นคือเหมือนแบบเปลี่ยนไซส์อะค่ะ
อืม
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 คือเมื่อกี้เจอ
ช่างแต่ง
ช่างแต่ง
ช่าง
หน้า
หน้า
แต่งหน้าเจอใครก็แล้วแต่ยังทักเลยว่าเฮ้ยทำไมแกผอมลงทำไมแกแบบ
เมื่อก่อนไม่ใช่หุ่นแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนี้เลยจะเสื้อผ้าทีคุณตั้นสไตลิสต์ก็จะแบบว่าเหมือนบ่นว่าแบบใส่ยังไง
อ่า อุ้ยนี่คุณเหรอ
ใช่ดูขาพี่เข็ม
นี่คือคุณเมื่อก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ แขนเขินขาอะไรคือเป็นคนอ้วนง่ายค่ะพี่เป็นคนอ้วน
ขาใหญ่มากอะ โอ
อ่าฮะ
ง่ายแล้วก็คือถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะตายเลย
้ โอ
อ๋อ
อื
เนี่ยแห้ละค่ะ
มอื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 ม
คือเดี๋ยวนี้ก็จะแบบว่าใส่แบบกล้าใส่ลายขวางมากขึ้นกล้าใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออแต่ว่าเชียร์ผอมลงจริงๆ
ค่ะ
ผอมลงจริงๆเพราะว่าเคย
เนี่ยค่ะ
เออ
เห็นตอนนั้น
เมื่อก่อนเขาจะอวบอวบแน่นๆ
ดูมีน้ำมีเนื้อมี
ใช่
หน่อย
หนังมากกว่านี้อ่ะ
ใช่ค่ะใช่ก็เนี่ยค่ะก็คือธุรกิจก็เลยแบบได้รับรางวัล Best Product จากกรมส่งเสริมที่เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเป็นธุรกิจส่งออกอะไรเงี้ยค่ะอ่าฮะ
อ๋อนี่นะฮะอ๋อได้รับรางวัลด้วย
ใช่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
อืมอย่างนี้ก็ไว้ใจได้เลย
ก็ เป็น Best Product เลยปีที่แล้วค่ะ
เห
อ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะบริษัทของเราก็คือของ
รอ
Charming
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
science2u.com.